ริโอเฟอร์ดินานด์ขอร้องให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับเลนี่โยโรและเชื่อว่ากองหลังของลีนมีศักยภาพเช่นเดียวกับวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหากองหลังตัวกลางคนใหม่อย่างน้อยหนึ่งคนก่อนที่ฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกจะเริ่มต้นขึ้นและโยโรก็อยู่ในรายชื่อผู้เล่นเป้าหมายรวมกับเจอราร์ดแบรดเวดและมัตไทเดลิก เอฟเวอร์ตันปฏิเสธข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองครั้งสำหรับแบรนด์เวดโดยล่าสุดเป็นเงิน สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกส่วนเสริมอีก ห้า ล้านปอนด์ และยังไม่ตกลงค่าตัวเดลิกกับบาเยิร์นมิวนิกได้เลยอย่างไรก็ตามเป็นที่เข้าใจว่านักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ได้พูดคุยกับเอริกเทนฮากแล้วและพร้อมที่จะย้ายไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ขณะเดียวกันรายงานจากฝรั่งเศสเมื่อวันอังคารอ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านยูโรสำหรับโยโรและได้รับการยอมรับจากลีนแล้ว อย่างไรก็ตามเป็นที่เข้าใจกันว่าโยโรกำลังรอที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดซึ่งยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับลีนให้ใกล้เคียงกับข้อเสนอของยูไนเต็ด ในขณะเดียวกันเฟอร์ดินานด์เชื่อว่าโยโรถูกกำหนดให้ไปร่วมทีมเรอัลมาดริดและรู้สึกว่ากองหลังของลีนรายนี้มีศักยภาพเท่ากับซาลิบา ผมคิดว่าเรอัลมาดริดจะคว้าตัวโยโรผมอยากให้เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีคนนี้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฟอร์ดินานด์กล่าวในรายการไววิทไฟว์ หากคุณกำลังมองหาเลนี่โยโรโปรดตอบรับและมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนยูไนเต็ดโปรดยื่นข้อเสนอและโปรดตอบรับเพราะผมคิดว่าเพดานของเขาสูงพอๆกับใครๆในตอนนี้รวมถึงซาลิบาด้วย เมื่อถูกถามถึงการเปรียบเทียบกับซาลิบาเฟอร์ดินานด์กล่าวว่าในด้านร่างกายเขาไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่หรือจะเก่งกาจเท่าแต่เขาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟในแบบที่แตกต่างออกไป เขามีความเร็วเขาพยายามแทะเพื่อขึ้นหน้าเขาเล่นได้เขายาวสูงและคล่องตัว